กยานาสนาขยานา
บัดนี้ปู่เจ้าค่ะ ลูกสิขอโชคหมานวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้า วันที่สิบหกนี่เลขไงอีพ่อปู่สิขอได้วันนี้ได้เดินทางมาหอดมาถึงแล้วหาอีพ่อปู่แล้ว สิขอเลขไงฝากพี่น้องเฮาได้บัดนี้เลขวันที่สิบหกนี่ปู่ ให้อีพ่อซองให้ได้เด้ออีพ่อปู่สิงขรซองให้ลูกให้หลาน โปรดภายลูกหลานเลขใหญ่ได้บัดนี้อีพ่อเอ้ย
กายนาสลายกายามุคุริกยานาสลายกายามุคุขยานาสลายยานา กายายายามุคุคุไรกายานาสลายกายามุคุไรกายานาสลายาขยามุคุนานานา ยามุคุไรกายสลายกายานา กายานาสลายามุคุคุไรกายานาสนานา กายามุคุไรกายานาสขยามุ กายานามุกายานาสลายกายามุคุไรกายานา
เออ เออเออเออ
กาขยานาสลายกายานามุคุคุไรกายานาสขยามุคุดสนานามุคุไรกายานา กะกายานาสขยามุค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 ุยานา กายานาสลายกายา กากาจาระขยามุคุไรนะ
กระดาษมีแบบ
โอ้กระดาษกระดาษ
กายานา
กระดานดำกระดานดำกระดานดำก่อน กระดานดำ
แล้วปูซื้อให้แต่หัวปีแล้วนั่น
กาจาระยานาขยานา
อืม กระดานดำ กระดานดำกระดานดำ นี่เป็นเลขใหญ่เด้อพี่น้องค่ะวันที่สิบหก
ขยานาสลิกยามุคุคุขยากายานาสขยา
อืม สาธุปู่
สาธุอารามันสติ
สาธุสาธ
อืม ย่ำเด้อ
ุ
สาธ
ปู่ใหญ่เข้ามาแต่ทางว่างสามหมอก็ย่ำซอยกันหรือว่าสินไส้เด้อซอยอีพ่อปู่สิงขรเด้อลูก
ุ
ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
ขยานาขยานา
สาธุสาธุ
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง นอตอดพี่น้อง หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกันยาหกห้าค่ะ
ป้าป้า
ห้าเจ็ดสามกับแปดหนึ่ง
อันนี้ให้ ให้ปู ผ่าเซ็ตซบเด้อปูเด้อ
สั่งให้ด้วยให้โชคให้หมานเด้อ
สาธ
เอ้ยเป็นงานุเป็นงาน
ให้ได้ไหม
ให้เอาเงินล้านเด้อจะเอาเงินพัน
สาธุเอาเงินล้านเด้อพี่น้องอย่าเอาเงินพันเด้อมันค่อยจะได้เฮ็ดได้สร้าง
สาธุ คือทางตัวอุ่นตรงตรงท้องตัวร่างตรงตรงเด้อลูกสาธุเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธ
ุ
มาสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน
สาธ
สาธ
ผู้ใหญุ่มามาบ้านเด้อเด้อ
สาธุ
สาธุ
ขยายนาใช่ยามุโคไรกยานาใช่ยากยามุโคไรกยานาขยายนาใช่ไรกยานาขยายนา เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ดีไม่แห้งจะเดินรุ่งเรื่องร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคน
สาธุ อืม
สาธ
ก็อย่านาใช่ยาขยายนา
ุ
นี่ล่ะปู่เอ้ยมนุษย์มนาเฮาขาดสิ่งนี้ไปมันก็ไปบ่ได้ปู่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะตัวดีตัวเด็ดวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้านะคะวันที่สิบหกเน้นย้ำนะคะรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายเนาะค่ะห้าเจ็ดสามแปดหนึ่งเลขล่างนะคะพี่น้องเด้อมักจัดขัดผ่านค่ะขอโชคขอหมานฝากสามตัวตรงๆจากปู่สิงขอนนะคะพี่น้องเด้อ
อย่านาใช่ยากยามุโคยานาใช่ยานาขยายนา
เอาไปให้เลขาเขียนง่ายๆเลยนะ
ก็ยานาขยามุโคเรกยานา
วันที่สิบหก
ถูกงานร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงิน นี่แต่กูรวยด้วยไหลลูก
เส มียนนะไม่เสมียนสาธุ
สาธุ สำเนียงพระรับโทรศัพท์
อันนี้เลขไงนะ
จังว่าได้มาขอเพิงบารมีปู่สิงขอน กับปู่ใหญ่นี่เพิ่นมาปู่ย่าทางวังสามหมอ เพิ่นก็อยากมาเห็นหน้าสินไส้ก็ได้มาร่วมพลังให้ว่าสินไส้นี่อยากมาหาพ่อปู่แต่ดนแล้วเด้ เอาหมอนมาฝากพ่อปู่ เอาหมอนมาให้
ก็อย่านาก็ขอขอยามุกุเลก็อย่านาสนานาขอยามุกุเลก็อย่าสนานาก็อย่ามุกุเลก็อย่านาก็อย่านามุกุเลนานาขอยานาสเลก็อย่านา
อืม อืม
จะเดินรุ่งเรื่องลูกเอ้ยทุกขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธ
ใหุ้หมุนหมอนสูงสูงขึ้นไปอย่าโชคลาภของเก่าก็เรื่อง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 
อืม อืมอืม อืม ท่านหมอนเนี่ยมันก็สิได้หนุนขึ้นหนุนขึ้นแมันบ่ปู่
อื ม
โอ้สาธุ
ไม่ได้เอาอันนี้มา
หืม
นั่นแล้ว
ไหน
ของน้องนัดนะ
ฮะ
ของน้องนัดพัฒนายังมานำ
โอ้บ่เป็นหยังของน้องนัดเดี๋ยวค่อยมาหนุนนี่นี่มามาซอยค้ำซอยสู้ปู่นี่ก็ดีแล้วล่ะลูก ค่ะ
มาเยี่ยมมาดามปูนี่ก็คือพกที่แต่เราลูกเอ้ย
เป็น อืมเป็นจังไดน้อน้องนัดมาเห็นปู่เหรอ ปู่เฮาเฒ่าแล้วบ่นี่เฒ่าค่ะ
เฒ่า
อืม
ปู่เฒ่าอะปู่ได้ได้จักปีปู่
อืม
ห้าพันปีแล้วดู
ห้าพัน
เออห้าพันปีเนาะ
ห้าพันปี ห้าพันปี
อันนี้เล็กไง
อืมมันอยู่น้ำลูกน้ำหลานให้ว่ามื้อแลงนี่ก็ให้เกี่ยวไว้แน่นๆโลดเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้เอา นี่เลยห้าเพิ่นสิได้สังกะสีผู้ละแผ่นสองแผ่น บึนวันบึนวันมาอีพ่อปู่สิได้ไปนั่งจำศีลเงียบๆอยู่เวียงวังอีพ่อปู่พุ่นล่ะที่ว่ามื้อนั้นลูกเขาไปเบิ่งไปชมนั่นล่ะก็สิได้ไปซอยเฮ็ดซอยสร้างสิได้สังกะสีมามุงให้ สิบ่ได้หนีฝน
มาดูนี่แต่ขั้นว่าท่านได้ช้างเป็นบ้านเป็นหัว
โอ้มาอยู่นี่น่ะแต่ท่านได้เพิ่นท่านได้สั่ง
ยังหันบ่ทันได้
อืม
เป็นป่าทึบป่าในอยู่นี่
อืม จะเป็นป่าอยู่พุ่นติปู่
แล้วเขามาเช้ามาถางเอาละ
ค่ะ
มาอยู่แต่กี้แต่เก่าแต่ก่อนจะเดิม
อืม
พวกข้าก็รู้จักอยู่ดอกปู่ว่าแต่กี้แต่เก่ามันเป็นจั่งใด
อืม
จักอยู่สมัยแต่เก่าสมัยแต่กี้
อืม
สมัยโบราณ
อืม
สมัยยุคความโบราณ
อืม
มาเห็นอีนางหน่อยนี่ก็เลยอาศัยอยู่น้ำมัน
โอ
อืม
จิตมั้นดีมันบริสุทธิ์มันมีเมตตาธรรม
โอ
แต่บาปกรรมมันได้บาปกรรมมันนั้น
้ โอ
ผู้ข้าก็เห็นนำผู้ข้า
้
คอยปฏิประจำมันไปเรื่อยๆนี่ละมาชีวิตผลของมันดอก
อืม
ผู้ข้าก็ว่าอยู่เดะ
ถามเพิ่นให้ได้เพิ่นสิโดดบ่จั่งค่อยสิวิตกรรมวิตเวร
ปานใดล่างเพิ่นชีวิตล่ะปู่งวดนี้บ่ชีวิตบ่ปู่ล่างเพิ่นน่ะ
อืมบ่โดนดอกเดียวมันก็วิตของมัน
งวดนี้ให้วิตเด้อ
โอ้บ่โดนเนาะปู่เนาะ
อืมบ่โดน
อืม
ปู่ก็ตั๋วแต่ลูกแต่หลานเนาะ
ไม่ปฏิบัติดีอยู่
อืม
บ่เป็นหยัง
อืม
ห่วงกรรมมันหลาย
อ่า
ล้างล้างปู่ให้บ่
เออล่างล่างล่าง ล่างล่างจังว่าอยากให้อันเพิ่นว่าอันอันทางทางแม่อ่อนอยู่ทางโอ้ทางแม่ อยู่ทางนอกเพิ่นว่าอย่าตัวแต่ลูกแต่หลานพอดีใจเด้อว่าซั่นปู่
คันว่ากูตัวก็ขอจะนั่งกูอยู่บ่เศร้า
เอา
โอ้นั่น
ก็บ่มีหม้องขอก็เพิ่งปู่
อันนี้ อัน
กับเพิ่งปู่เนาะ
เนาะ
อันนี้เพิ่น
อาศัยบุญบารมีปู่เนาะ
อาศัยบารมีปู่นะบ่
อืม อืม
ปู่
นั่นแหละ
เจ้ผู้ขาว่าจังได
อืม
คันมันถูกลูกหลานก็ว่ามันถูกตัวอันนี้มันบ่ถูกลูกหลานก็ว่าปู่ตั๋วตัว
ยะโสยะทาล่ะปู่ เออสิไปขอไส บ่ขอปู่ขอย่าน่ะ
อืม อืมอืม
ลูกหลานบ่มีหม้องเพิ่งก็เพิ่งปู่ตัวบ่
เพิ่นเพิ่นก็อยากเพิ่งบารมีปู่คือเก่า
อื
เออ
หั่นล่ะปู่
ม
ผู้ขาเว้าผิดกูญาติบาดคำเลยเป็นบาปเป็นกรรม
ก็ให้อยู่เดี๋ยวจะบุญบารมีไผมัน
บ่เว้าให้บ่เว้าให้ปู่สิผู้ขาเว้าให้ไผ
อืม
เพิ่งปู่ผู้เดียวเนาะ
ขอก็ให้ให้แล้วก็โชคบุญบารมีของไผของมัน
อืมว่าไผสิบุญฮอดบุญบ่ฮอดเนาะปู่เนาะ อืม
มาย่ำกันเบิดบุญบ่ทอกันดอกลูกเอ้ย
อืมค่ะ
อยู่นี่กับบุญวาสนาบ่คือกันบ่ทอกัน
อืม บัดนี้ทางพรพารวยเป็นตาได้นำหมู่บ่ปู่งวดนี้น่ะ
ก็ยานาสาขายานาขายามุโคโคโคยานาสาขายานา ได้รู้กันว่าได้ดอกลงทุนบ่หลาย
น้อยๆ
ว้ายสิลงทุนหลายๆเด้อบัดนี้คันปู่มั่นใจนี่ให้เงินไหลกองให้ทองไหลต่ำปังๆพู้นเด้อปู่เด้อให้มันไหลกองมาตุ่มมาโฮมโลดค่ะน้อย
บุญวาสนามีมันด้วยน้ำกันเบิดโลกแล้วมันบ่มีผู้จนผู้ทุกข์ดอก
ค่ะ อืมให้ให้เบิ
บ่รวยนำกันก็ให้บอกถูกให้ให้ถูกเด้
เอาสาธุสาธุเจ้าค่ะปู่ให้ได้สามโตตรงๆเด้
ผู้ซื้อหน่อยก็ได้หน่อยผู้ซื้อหลายก็ได้หลายได้แหม
อปู่เด้อ